เจ๊หมูมาแล้วจ้ะ วันนี้ขอเสนอเมนูผัดหน่อไม้ดองใส่ไก่ อาหารบ้านๆทำง่ายมาก เมนูยอดฮิตของใครๆหลายคน วัตถุดิบหาง่าย รสชาตินัวกลมกล่อม รับรองถูกปากทุกคนอย่างแน่นอน พร้อมแล้วจดสูตรกันเลยจ้ะ เริ่มจากการหั่นแฉลบพริกชี้ฟ้าแดง โขลกกระเทียม โขลกพริกจินดาแดง เรียบร้อยก็เตรียมผัดกันเลย เทน้ำมันลงในกระทะ ตามด้วยกระเทียม พริกจินดาแดง ผัดให้หอมสักครู่นะ ตามด้วยเนื้อไก่ วันนี้เจใช้เป็นส่วนน่องกับสะโพกค่ะ ผัดไปเรื่อยๆให้สุก ใส่หน่อไม้ดอง ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม น้ำปลา น้ำตาลทราย ผัดให้เครื่องปรุงและส่วนผสมเข้ากันดี ใส่พริกชี้ฟ้าแดง ใบมะกรูด ใบกะเพรา ผัดอีกรอบหนึ่งให้คลุกเคล้าเข้ากันดีจ้ะ เรียบร้อยก็พร้อมทานแล้วจ้า เมนูผัดหน่อไม้ดองใส่ไก่ ทำทานที่บ้านทีไรหมดเกลี้ยงทุกครั้งเลยนะ เพราะว่าถูกปากถูกใจคนในครอบครัวเวอร์ ใครไม่อยากพลาดความฟินก็ทำตามเจ๊หมูได้เลย อย่าลืมแชร์สูตรกันด้วยนะจ๊ะใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ